สวัสดีครับ ช่องพาย love ครับ ตื่นเช้ามา เตรียมตัวใส่บาตรนะครับ นี่คือกล้วย แม่ FC เอามาฝากชาย love กับแม่พิมพ์นะครับ แม่ love ก็เตรียมใส่บาตรด้วย แล้วก็มีในเข่งเข่งเลยเนาะหลัวเอา <laughs> นี่
ในเพลง
กล้วยหอมนะครับ ชาย love ได้กินกล้วยหอมอร่อยอร่อย FC ส่งตรงถึงบ้านเลยนะครับเอายกไปลูก เอาไปกับตะกร้าหนึ่ง
นี่บ่
ตัวที่ไหนที่สุกยกมา โอ้ ยกมา ยกมา ดูอาการ ดูอาการคุณชาย หิวมาก หิวมาก หิวมาก
ครับสวย
ก็ปอกเปลือก ปอกเปลือกได้ลูก ปอกเปลือก ปอกเปลือก
สวย ขาด้วย
ขาด้วย ขาด้วยลูก สวัสดีสวยๆ ขาด้วย
ขาไปไหน
สวย ขาไปไหน ขาอยู่นี่ครับ เอาให้เร็วให้เร็ว หิวแห้งแล้ว อย่าเดี๋ยวอารมณ์เสีย
ตาเหลือง
โอ้ เมื่อกี้งาขาวแพรบเลย <laughs> เมื่อกี้งาขาวแพรบเลย
จ้า
ครับ เดี๋ยวเอาถุงยางไปใส่กล้วย ใส่บาตรก่อน
ใจเย็นแน่
ยับเขาไปใกล้ๆน้องก็ดันเบิ้งน้องดึงขาน่ะ กินกล้วยหอมนะครับ อร่อยมากเลยชาย love ชอบมาก เดี๋ยวแม่ไปเอา ถุงมาใส่กล้วยไว้ใส่บาตรก่อน
เย้
คุณแม่พิมพ์ คุณแม่พิมพ์ก็หิวเหมือนกัน บอกด้วย บอกด้วย โอ้ยค่ะ เดี๋ยวค่ะ รอก่อน
มือคนอันนี้มือคน อันนี้มือห่วย
<laughs> บ่หูละหิวแห้งแล้วบ่หูว่ามือคน ห้วยกล้วยละ
อีหวี
เอามาสักสองหวีก่อน เอาไปให้แม่พิมพ์แน่ เดี๋ยวแม่พิมพ์แม่เอาไปให้เอง เอาไปให้แต่บักแอวยาว
นี่ปอกบน
เอากล้วยตัวเอาตัวยาว ตัวยาวๆมาให้น้อง ยับเข้ามาอีกยายน้องยื้อหลาย
เย้ ไม่บอกว่าหาเลยนอน เลิฟ
บอกไม่ทันเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวลูกเดี๋ยวได้กิน
ปอกเปลือกนี่
เดี๋ยวได้กิน ให้ลูกกินก่อนลูก
เย
ถ้าเป็นกล้วยหอมต้องปอกเปลือกครับ สำหรับคุณชาย ไม่ปอกก็ได้ครับแต่คุณชายต้องปอก
ที่ปากนี่
แสบเนาะ แล้วกล้วยน้ำว้ามาผสมตืมเด้อ ต้องเอากล้วยน้ำว้ามาผสมอีกคุณชาย เก็บไว้ เอามาให้แม่
สอง นี่อีกวี
เดี๋ยวเอาตัวนี้ไว้ก่อนตัวนี้ไม่ค่อยสุก
นี่เหรอ
เออนี่ตัวนี้ไม่ค่อยสุก ประมาณตัวนี้เอาตัวนี้มาเอากล้วยน้ำว้ามา
เอาไปพิมพ์หมดเลยเหรอ
บอเอากล้วยน้ำว้ามาแทน เอากล้วยน้ำว้ามาแทนลูก คุณปุ๋ยคุณก็ชอบนอนใกล้ๆเขา เอาลูก คำบักใหญ่เลย โอ้ยตัวอะไรวิ่ง โอ้ย โอ้ยบ่อิ่มบ่อิ่ม เอากล้วยน้ำว้ามานำ อันนั้นกล้วยยังน้ำว้าตินะ อันนั้นคือกล้วยหอมกล้วยน้ำว้า เอาบ่ฮู้จักกล้วยน้ำว้าเลย เอาเร็ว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 ร้อนร้อนแล้วฮ้อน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  เออนั่นแหละเขาเรียกกล้วยน้ำว้าเอามาให้พิมพ์น้ำ เร็วๆในใจสิขาดเหรอ โอ้ย สองหวีบ่อิ่มพี่น้องสองหวีไม่อิ่มครับ
ขึ้นทีวีเลยนี่
เอ้ยพิมพ์แม่พิมพ์หน่อย ไม่ต้องโยนเดินเอาเข้าไปให้ใกล้ๆเลยง้างเข้าไปให้ใกล้ๆเออ
ไม่กระเสียวกันเนาะ
เสียวยังอยู่ อย่าถอยหน้าถอยหลังแม่ ย่านเฮ็ดหยัง
พยานพยาน
มีเกรงใจ พี่พิมพ์ด้วยเออน้องพิมพ์ <laughs> พิมพ์คนเป็นพีพิมพ์สร้างเป็นน้อง ยับเข้าไปไกลๆแน่ เอากิน ห้องท้องห้องท้อง บักนัดสับปะรดด้วยเอาไปให้แม่พิมพ์เด้อ หลวงพ่อใหญ่มาไป ยังไม่มา
ตัดสวดเลยวะ
แสบบ่เลิบแสบบ่
ตัดสวด
ตาสวนเลยบ่ ตาสวนเลยบ่ ฮะ ตาสวนเลยติ
เย้ ที่ปอกให้ยู่แม่
ปอกไม่ทันครับปอกไม่ทัน ปอกไม่ทัน ตื่นเช้ามาหน้าก็ยังไม่ได้ล้างฟันก็ไม่แปรงครับเอากล้วยแปรงแทน เอากล้วยแปรงแขวแทนมันบ่เลิบ แซ่บบ่แซ่บบ่โอ้กินบ่ปากบ่เบาเลย
เย้
อ่ะ
ปอกอยู่ห้วย
ปอกบ่ทัน <laughs> ปอกไม่ทันปอกไม่ทันครับ
ฮ่าโอ้ย
ปอกบ่ทันคุณชาย
แน่เปลือก
ค่ะ คุณแม่พิมพ์
เย้
ตะวันขึ้นสองแล้วเหลือหลวงพ่อใหญ่สิมาบิณฑบาตแล้ว
ไปแล้วพ่อ
แล้วพอ
ไปกินมานาแน่
เอาเปลือกทิมใส่ปลากล้วยเลย พ่อก่อนลูกพ่อก่อนแค่นี้พอ4 หวีแล้ว5 หวีแล้ววะนี่4-5 หวีแล้วพอแล้วลูกแม่พิมพ์ก็3 หวีแล้ว กินเพื่ออยู่ครับลูกชายไม่ได้กิน กินเพื่ออยู่ไม่ได้อยู่เพื่อกินครับ เอาอยู่อย่างโอ้ยโอ้ยเศษน้อยๆค่ะ
พ่อไป
เอาถุงใส่กล้วยแล้ว
มีกดตัวใด
กล้วยใส่บาตร
นี่เหรอ
ใส่สวยๆให้หลวงพ่อใหญ่แล้วถือง่ายๆ ไม่ต้องรัดก็ได้ดอกมั้ง เตรียมใส่บาตรแล้วครับ
ลูกล็อก
เตรียมใส่บาตรแล้ว บาตรแต่หลวงพ่อใหญ่มา ไปเอาหญ้าให้น้องแน่ กินกล้วยสำนันพ่อก่อน
ไหน
นั่นเอาอ้อยก็ได้คนละ2 ลำสะก่อน ถึงเช้ามาต้องกินก่อนครับคุณชายไม่อย่างนั้นอยู่ไม่ได้ครับ คุณพ่อเอาขยะไปทิ้งอยู่ พี่ป๋องเอ้ย ถอดเสื้อไหม เสียงรถพ่อมาแล้ว มาแล้วครับ โอ้ยเห็ดกลับมาทีละดอกสองดอก กินอ้อยครับกินอ้อย คุณจะร้องทำไม เห็นหลวงพ่อใหญ่มาไป ใส่เห็ด
ไทย
เอามาแค่นี้นะ
ลุงดีใส่
ฮะ
เอาสั่งดักใส่ล่าม
คือบ่แก่สร้างลุงดีออก <laughs> พอเลยว่ามีคนเอาอันสร้างไปมัดหมองป้าเห็ด ก็เลยบ่ได้เข้าไปหาพี่น้อง เอาขยะไปทิ้งที่สวนหญ้าแล้วเข้าหาเห็ดด้วย พี่ป๋อง เอาทำไมพี่ป๋อง
หญ้าก็หมดวันนี้ก็ต้องไปหาหญ้าอีกแล้ว
ได้ไปบ้านอีกแล้ว
ไปหาหญ้าครับหญ้ามันหมดแล้วครับมันมีแต่อ้อย เมื่อวานจะเอาต้นกล้วยมา
ทำไมไม่เอาหญ้ามาด้วย
โอ้มันแฉะ มันแฉะครับมันแฉะ
ไม่อยากไปหลายรอบดิ
มืออื่นก็ไปอีกครับ มืออื่นไปเอาข้าวโพด วันนี้ชาย love กินนมหรือยังครับ
กินแต่กล้วยยังนมยังไม่ได้กินครับ
โอ้ชาย love ยังไม่ได้กินนมแล้วครับ
ครับแต่งนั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 ่ง ไปไปวิ่งออกกันเลย ออกไปก่อนแม่เลยฟัง
เอาละที ปุกก็พอวะ
พอสี่กระปุกก็พอ
ว่าจะได้กินนมเดินไปเดินมาแล้วชาย love
พี่ป๋องกินนมไหม ป๋องกินนมไหม พี่ป๋องไม่ต้องกินหรอกอ้วนแล้ว ใช่ไหม พี่ป๋องไม่ต้องกินหรอกอ้วนแล้วอ้วนแล้ว พี่ป๋องไม่ต้องกินหรอกอ้วนแล้วให้น้องทรายกิน น้องทรายจอย ให้น้องกิน วันนี้หลวงพ่อมายังไม่มา กินนมครับกินนม
มืดถึง เฮ้ย อาบัก หมดครับหมด
ไม่มีหกครับ ทุกหยดมีค่า
เฮ้ย
ทุกหยดมีค่าระวังง่าเทียบ
เฮ้ยเอา
<laughs> ง่าเหลี่ยมเลยนั่น <laughs> ระวังง่าเทียบเด้อง่าใหญ่นำ <laughs> ระวังตำงานะ
เฮ้ย อาบัก
อาบัก หมดแล้วครับ
3ขวดหมดแล้วครับ
หมด4กล่อง
พอแล้วครับ กินนม
แม่ FC ได้ทั้งกล้วยได้ทั้ง มุ้งนะคะเต็นท์โอเต็นท์เต็นท์กลางนอน เต็นท์กลางนอนขอบพระคุณ FC ใจดีมากนะคะเพราะว่า
มุ้งครับมุ้งกลางนอนครับ
FC มาเห็นแม่ love กับคุณพ่อนอนกับชาย love ก็เลย เอาแบบมุ่งแบบไรพี่น้อง มุ่งเต้น มุ่งเต้นเต้นมุ่งเนาะ
เต้นมุ่งครับกลางนอนครับนี่ครับ มุ้งสนามนะครับ
มุ้งสนามเหรอคะ
ครับ
ขอบพระคุณ FC ยังพ่อ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
นะ
ขอบพระคุณ FC ใจดีได้ทั้งกล้วยได้ทั้งเต็นท์นะครับ ได้ทั้งขนมน้องเกื้อ
พอได้นอนเฝ้าเด็กชาย love หน่อยครับ เพราะว่าช่วงนี้ยุงมันเยอะ
นอนเฝ้า กางให้ love ได้ไหม
กลาง love ไม่ได้ครับขาดครับ
<laughs> ขอบพระคุณ FC มากๆนะคะ ขอบพระคุณ FC ใจดีทุกท่าน ที่รักและเมตตาชาย love มีค่าขนมมีค่ากล้วย แล้วมีกล้วยมาส่งถึงที่แล้วก็เต็นท์ของใช้ ให้กับครอบครัวชาย love ขอให้ FC ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องพลาย love เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ